วันนี้ได้กินอาหารอร่อยๆฟรีอีกแล้ว กินไปกินมาก็มีโทรศัพท์มาบอกว่าสามารถเข้าไปขนของได้แล้ว แต่พี่คนนั้นบอกให้เขาเธอทานให้เต็มที่ เขาเธอหาคนมาช่วยขับเข้าไปให้ รถของเขาเธออยู่ข้างในกำลังขนของอยู่ มีคนช่วยขับเข้าไปแล้ว กำลังขนของอยู่ มา วันนี้เขาเธอใส่กระโปรง แล้วเขาก็ว่าใส่กระโปรงไม่ได้ ต้องใส่เสื้อสะท้อนแสงและรองเท้าเซฟตี้ เขาเธอเลยคิดว่าจะไปเปลี่ยนกางเกงดีไหม แต่เขาเธอว่าไม่ต้อง เดี๋ยวขนของเสร็จแล้วจะช่วยขับออกมาให้ โอ้ย ขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้เขากำลังรอรถบรรทุกวิตามินน้ำนมอยู่ข้างนอก ดูเหมือนว่าวันนี้เขาไม่ได้มาทำงาน ไม่ได้มาทำงานจริงๆ แต่มาพักผ่อนมากกว่า ว้าว รถบรรทุกของสแตนเนียเพิ่งออกไปคันหนึ่ง แล้วก็มาอีกคันแล้ว รถเล็กๆของเขายืนอยู่ข้างๆ ดูไม่เข้ากันเลย ไม่ต้องเอานมหรอกนะ เพราะเขาไม่ใช่นม เป็นนมถั่วเหลืองใช่ไหม นมถั่วเหลืองไม่ใช่นมวัว กินแล้วก็เอาไปด้วยแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่เป็นเรื่องปกติที่พวกเขาทำกัน อันนี้ล่ะ เดี๋ยวนะพอถึงตรงนี้รู้สึกโอเคแล้ว สามารถขับออกไปจากตรงนี้ได้ ได้ ใช่ไหม อ๋อ รถบรรทุกขนของเสร็จแล้ว ช่วยขับออกไปให้หน่อย ใบสั่ง2ใบนี้ มีแค่นี้ใช่ไหม มีแค่นี้เหรอ16 กล่องขับรถช้าๆนะ ครับขอบคุณครับ เหนื่อยมากเลย ขอบคุณครับ ของมีแค่นี้เองเหรอ โอ้พระเจ้า แต่ก็เกิน10 ตันแล้วส่งของไม่ได้แล้วล่ะ ชาเลมอนนี่หรือว่าจะแสดงการผูกของหน่อยดี เงียบๆหน่อยสิปิดประตูแล้วเล่นอะไรกัน